ที่ดีไม่นั่งชอบนั่งที่สกปรกเด็กแปลก
ไม่กินไข่แดง
ไม่กินไข่แดงไม่ได้ต้องกิน ไม่กินก็นี่ไงยางเตรียมมาแล้วนี่ นี่ยางมาแล้ว
ทิ้งถังขยะแล้ว
ฮะ
ทิ้งถังขยะแล้ว
ทิ้งได้ไงเด็กดื้อ เด็กดื้อก็ต้องเจออ่ะหกเห็นไหมพ่อบอกว่าให้ตักไปทางไหน
โทษ หาใคร
อ่ะไม่ทำตามก็เป็นอย่างนี้
กินไข่แดงปล่อยแบบนี้ไม่เจาะด้วย
อ้าวเดี๋ยวหกอีก
อันที่พ่อไปไหนหนูก็จะแอบกินอย่างเดียว
แอบกินอะไรอย่างเดียว
เนี่ย
ไม่ดีต่อสุขภาพอะดิมันกินไอ้ไข่แดงอย่างเดียวมันต้องกินคู่กัน
ยายบอกว่ากินอากงบอกว่าให้กินกับเยอะๆ
เหรอกินกับเนี่ยนะพุงพุ้ยอยู่แล้วไงต้องกินข้าวด้วยดิ
หาข้าวถ้วยไหนมาจากไอ้ข้าวค่ะ
เราจะเตะอีกโอ้ช็อตอีกแล้วเราเนี่ย เอา
เอ๊ะถ้วย
เดี๋ยวเอาเนี่ย
ข้าวไว้แอบไอ้ข้าว
เดี๋ยวถ้าไม่กินแล้วจะยางแล้วทีนี้อย่าให้มันยุ่งเยอะเราอะเช้าๆอะ คนอื่นเขามีงานกันหมดเห็นป่ะ
อิ่มแล้ว
ฮะ เอาอิ่มยางก็ทำงานสิครับ จะยากตรงไหน
เดี๋ยวไปบอกแม่ก่อน
ฮะเอาเนี่ย เอาไง
เอายาง
นั่งก่อนนั่งก่อน
หยุดดีดก่อน
นั่ง
หยุดดีด
เอากินหยุดดีแต่ต้องกินก่อน
กินข้าวเปล่า
เอา
ข้าวเปล่าอย่างเดียว
เข้าปากอย่างเดียว
ข้าวซีอิ๊วอย่างเดียว
ต้องให้มันมีอะไรให้มันยุ่งไว้แล้วอ่ะ ต้องกินไข่ด้วยเนี่ยเดี๋ยวคำนี้ไม่กินยางครับดีดเลยเต็มตัวแล้วเนี่ย
พ่อหยุดดีดเอายางนี่ก่อน
ไม่ได้มันต้องดีดเด็กดื้อ
ไม่เอาให้ดูมือหนูก่อน
เอาไปไหนเอาไปไหน โอ้
ขยะ
เอาทิ้งถังขยะเลย ใครเขาจะอยากดีกันบ้างถ้าไม่ดื้ออ่ะไปไหนอีกแล้วอ่ะ เอา